เรียนทุเรียนลูกที่สองปอกง่ายคักมึงเนี่ยอู้ย บักอย่างงามเลย ว้าว เนื้อบักอย่างงามเลยเด้นี่ โอ้ยมันเหี่ย อ๋อมันกินบ่ได้แล้วเนี่ย มาซิมเบิ่งดูว่ามันแซ่บบ่ อืมกินเลยปอกง่ายคักไปถึง สิบนาทีบ่คือลูกแรกโอ้ลูกแรกปอกง่ายๆนะ อืม บักอย่างงามเลยพูง งามๆเลย เม็ดใหญ่ๆโอ้ย แซ่บมันสุกพอดี กินเวอร์
ดูหลังแรกครับดูหลังแรก
ว้าว
หลังแรกเล่นปักไว้หน้าตูดเลยนะ ตูดที่เนี่ยเคยมาอยู่ครั้งนึงนะเนี่ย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 เคยมาอยู่ครั้งหนึ่งวันนี้ก็ผ่าน
ว้า วงาม เหลืองอร่ามสวยงามมากเลย
เหลือตัวเนี้ยครับ
อืมเม็ดนี่บักอย่างงามเลยเนี่ย
หนิมซิ่ง เดี๋ยว
เม็ดนี่จะแข็งจักหน่อย
เหยื่อก่อนนะ อ๋อคุณเนตลืม
กรอบนอก นุ่มใน
เอาถุงหมานนะครับอ๋อลืมถุงหมานไม่ต้องใช้เนี่ย
อืม สวยเลย
ถังนะครับถังตรงนี้พัดติดรถอะแล้วก็ลูกก็มองนี่อยู่ในถุงนะครับลุงเนตยังไม่ได้แกะลง
คู่นี่สวย เอ็ดเอ็ดเอ
ในถังเลยเอาถังเนี่ยใส่ปลาแทนถุงหมานเนาะจะได้ตัวหรือเปล่าไม่รู้ลุงเนตเดี๋ยวก่อน
็ดจุบ นี่ยิ่งสวยเลยน่ะ
เหยื่อน่าจะหมดอะลุงเนตว่านะ
ดูดิ
ลืมถุงหมานได้ยังไงไม่รู้โอ้ โอ้เหยื่ออยู่ครับ
ว้าวปอกง่ายคักลูกที่สองนั่น
ใกล้จะมืดแล้วครับ ผานไก่กลับบ้านไปแล้ว
ปอกง่ายบอกอย่างคักเลยลูกแรกมันจะมันเหมือนกับว่ามันมันสุก
ยอผู้แหงสามโลแล้วลุงเนตก็แบ่งไปให้ไปเรื่อยเนาะ
อันนี้นิดนึง
หลังนี้เอาหรือเปล่า
พอลูกที่สองมันจะมันจะแกะง่ายแล้วมันสุก
เออนิ่มซิ่งหมดเลย ฝั่งนี้ยังไงปักเบ็ด
พอดี ลูกแรกมันจะแข็งแข็งแหน่จักหน่อย
น่าจะปักฝั่งโน้นนะครับโน่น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 ปักไปโน่นนะ
อืม
นิ่มซิ่งนิ่มซิ่ง
มันติด
เหยื่อหมดหรือเปล่า
แกะบ่ออก
ดูดูดู เอออย่ามุดเรื่องครับหลังนี้ไม่เหลือเลย
แต่ก็งาม
จะได้ครับโอ้
ปอกง่ายคัก
อืม หลังไหนก็นิ่มซิ่ง
เพราะว่า
หลังนี้เอาหรือเปล่า
มีคนปอกให้อะ
เอาไหม เออนิ่มซิ่งหมดเลย ทำไมเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนี้ดูเหยื่อก่อนนะ เปล่า จะหมดไหม
อืม
อืบ
แกะไปกินไป
เหยื่อเหลือนิดเดียวเก็บแล้วครับ
แซ่บหลาย
แล้วหมานมากหมานจนโอ้โห ห้องไม่พอใส่
อืม
มาวันนี้ยังหนีบซิ่งอยู่ครับเนี่ยเนี่ยรอบนี้หนีบซิ่งอยู่นะ
ติดน้อยๆกับบ่ทิ้งเด้อ
เออ มันยังไงทำไมไม่เอาเลยหนีบซิ่งหนีบซิ่ง
ออกกำลังกายคือเร็วอะ
เหยื่ออยู่เหมือนเดิม
กินผลไม้
ลุ้นไปเรื่อยๆเนาะ
ตัวเนาะ
ลุ้นไปเรื่อยๆยังเหลือหลายหลังอยู่ ตรงนี้เขาตรงนี้หลังนี่นะเอาหรือเป้ล่า
โอ ยถึกนี่มัน
เห็นไหม นะ หนีบซิ่งอีกแล้ว หลังนี้ก็หนีบซิ่งหนีบซิ่งแต่แห้วซะละมั้ง เดี๋ยวมุดลึ่ง
ออกกำลังกายเสร็จแล้วกินผลไม้อ่ะ
เดี๋ยวนี้น้ำก็ไม่นองแล้วนะครับ
แซ่บหลาย
น้ำลดลงเยอะเลยเนี่ย
ผลไม้กินแล้วมันไม่อ้วนหรอก
แล้วก็น้ำขุ่นด้วย เออหลังนี้ก็ได้ครับ หนีบซิ่งหมดเลย
มันอ้วนอ่านกินขนม
แต่แห้วจริงๆซะละมั้ง
ของหวาน
เออเหยื่อยังอยู่ สักตัวสิสักตัวสิ หลังไหนก็หนีบซิ่งหลังนี้เอาหรือเปล่า
อืม
ลวกบ้างไหม ไม่เอาเลยครับไม่เอาจริงๆ เอ๊ะ
คนปอกให้ มีคนปอกหังมา
เปลี่ยนเป็นเหยื่อ
มันเลยปอกง่ายลูกที่สอง
ลูกปลาหมอซะละมั้ง
เพราะว่ามีคนปอกให้
นะครับ เหยื่อเหลือนิดเดียวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ดูเป็ดมาตั้งหลายหลังละ ยังไม่ได้ปลาสักตัว
หนึ่งสองสามสี่
เออแปลกจริงๆก็หนานะเนาะ
อืม
นี่ปักหรือเปล่า
สวยงามเลยมันนี้ ถ่ายรูปหน่อย
ยังปักอยู่ครับ อืมแต่มันนิ่มซิ่งอ่ะ
หนึ่งสองแจ๊ะ
นี่นี่ไม่น่วมไม่นาบเลย
มาเด้อมากินน้ำกัน
ทำไมเป็นแบบนี้ไม่น่าเชื่อนะเนาะ
กินทุเรียนจ้าหมักทุเรียน
ไหม เอ๊ะเดี๋ยวมดลึ่ง
อืม
เดี๋ยวเนี่ยจะเปลี่ยนเหยื่อปลาหมอไว้บ้างนะลองดูเนาะ เหยื่อลูกปลาหมอลูกนี้ก็มีไม่เยอะนะ มียี่สิบกว่าตัว ยี่สิบห้าตัวหลังนี้เอาไหม
กินอ่างคน
เออ
แซ่บหลาย
ไม่เอาเลย
อืม
แต่เหยื่อมดลึ่งมดลึ่งครับ เอ๊เจอพานไก่วันนี้ไม่หมานเลยครับ
อืม
เจอครั้งที่แล้วยังหมานเนาะ ครั้งนี้ไม่หมานเลย แกนพานไก่ให้ก้า หลังนี้ก็ดิมซิ่งเฮ้ยจริงๆซะละมั้ง
แซ่บ
ดิมซิ่งหมดอะเบ็ดอะ หลังนี้เอาไหม เอา หัวเบ็ดเปียกน้ำ
ลูกนี้สุกพอดีลูกแรกมันจะ
แต่นิดนึง
แข็งนะจักหน่อย
โอ้ โอ้โห โอ้ เอาจุลุ ข่าวโจะโลข่าวโจะโลโอ้
อืม
เหยื่อไส้เดือนข่าวโจะโลตัวสวยเลยครับ เอาละเห็นตัวอยู่นี่นี่นี่เหยื่อไส้เดือนออกเต็มปากเลยนะหมานอยู่เนาะโอ้เห็นตัวถูหมานละไม่แห้ว
ขาวโจ๊ะโละนะคะ อืม
<laughs> คิดว่าจะเสืออยู่ครับดูนี่ปลดอ่อนนิ่ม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 
แซ่บ
นี่ เหยื่อลูกปลาหมอลูกนี่ ดูนี่เอาใส่ถุงยางเลยนะ
อิ่มเลยอ่ะ
ใส่ถุงยางครับเรายังไม่ได้แกะใส่น้ำโป้เลยนี่เหยื่อไส้เดือน ทีนี้ได้ใส่น้ำโป้ละปลาหลิมปลาหลิม ดูเรียกเร็วถูหมานมาเพราะว่าดูเรียก
กินไปสองเม็ดอ่ะ
ได้เขียดตะโมเนาะ
หน่วยหม
ทุกครั้งดูเรียกจะเอาหมานใส่เขียดตะโมมามันเลยไม่ลืม
หน่วยแรกเหลืออยู่ เม็ดหนึ่งก็เลยไม่กิน
วันนี้เอาลูกปลาหมอมาครับ
ออกกำลังกายเสร็จแล้วมากิน
ตัวหายแซ่บโอ้ เกือบหายแซ่บอยู่แล้ว
เปรี้ยวกับกินก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยเนาะกำลังเจอตัวแรก
เป็นหน่วยที่สองพอดี
หายแซ่บครับ ได้อยู่ได้อยู่พอได้ผัดน้ำพริกละ
อืม
ไปยังชั่วหน่อย หมานมาตัวหนึ่งแล้วครับ หลังนี้เอาหรือเปล่า ลวกบ้างไหม เนี่ยนิ่มซิ่งอีกละนิ่มซิ่งนิ่มซิ่ง เหยื่อหมดหรือเปล่า เหยื่อยังอยู่เหลือนิดนึงครับ
ผักมันนี่ฝนตกบ่เหมือคือ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นเหยื่อดูปลาหมอนะ หาอยู่หากินกันไป
อืม
บางวันหมานก็หมานบางวันไม่หมานก็ไม่หมาน
แซ่บปะ
แต่เบ็ดหลังเนี้ย หายแซบ
มันนี่แซ่บเนาะ
เป็ดไปไหนเลย
โอ้ยอิ่มแล้ว กินบ่ไหวแล้วอิ่ม
โอ้นู่น
แน่น
นู่นนู่นนู่นติดหรือเปล่า
แน่นคักเลย เนี่ย
โอ้
เม็ดยางงามเลยเด้นี่
โหติดเลยครับ ติดไม่นู่น
เบิ่งดูความสวยงาม
เออหลุด
น้ำลายไหล
เออคันหลุดครับ
<laughs> น้ำลายย่อย
หลุดหายแซบ แต่ยังดีแล้วที่เห็นปลากินเบ็ดอยู่บ้างหลังนี้รวบไหม
วางไว้ตรงนั้นให้หน่อย อิ่มแล้วบ้างเนี่ยขี้โปะ